สวัสดีครับผมแจ็คเป๊ปโอ้โหไม่ใช่แล้ว สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กดพลาดเข้ามาดูครับผม ก็วันนี้จะเอาไปเซตหน่อยนะฮะ ใส่ท่อ ท่อท่อสูตร เราดูมันจะวิ่งได้หรือเปล่า รอติดตามชมครับผม
Okay.
ขออนุญาตเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ มันอะไร มีแต่เก้าหนึ่งนี่หว่า
No.
ดูเก้าห้า ไอ้วัดน้องกูอยู่ไหนวะหานี่ โอ้วะไม่ได้วะ โอ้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  ขออนุญาตไปเติมน้ำมันก่อนครับผม จูนมินนิ่งจะวิ่งจะวิ่งได้หรือเปล่า บักสนิมครับ เดิมๆครับ เพิ่มเติมคนคนมันแรงอะครับ <laughs> ผมไปหาถนนดีๆก่อนฮะ ถนนที่ไม่ค่อยมีคนครับผมถนนปิด ขออนุญาตไปเติมน้ำมันก่อน ไหวมาเนาะมีมาเนาะเก้าห้ามีอยู่มีอยู่
Okay.
เอาสี่สิบบาทครับผมเก้าห้า โอ้โหมันจอดเลยหานี่
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Niggas is calling cops, people shot, nobody stop. I wonder when the world stop. Came to last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. First they try to murder me, then they lie to me.
ไปฮะไปเซตดูครับผม มันจะคือไหม จะลองจับ จี พี เอส ดูว่ามันได้เท่าไหร่ ก็ถนนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับผม นะครับ โอ้ดับเฉยเลย โอ้ โอเคครับเดี๋ยวลองจับ จี พี เอส ดูครับ มันจะวิ่งได้เท่าไหร่ ไม่รู้เน็ตดีหรือเปล่าเนี่ย มาลองดูครับ เส้นทางนี่แหละ ไปเรื่อยก่อน สักปืดหนึ่งครับ ยังไม่ได้จูนไม่ได้เก็บอะไรเลย ลองเอามาเซตดูหน่อย มันจะวิ่งได้หรือเปล่า เดี๋ยวให้รถไปก่อนครับ คงคงไม่มีหมาไม่มีวัวเนาะ ไม่มีหมาไม่มีวัวเนาะ ลองดูครับ วูบอ่ะ สงสัยต้องไปจูนเก็บอีกนิดครับผม รู้สึกว่าอ่ะรู้สึกว่าปลายห้อยๆฮะ <laughs> เด็กหัดใหม่ครับอย่าว่ากันครับ รอรถไปก่อน ควันขโมงครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาท่อ ท่อเดิมมาวิ่งดูแล้วกันว่าอันไหนมันจะวิ่งได้ดีกว่ากัน เดี๋ยวกดดู จี พี เอส ก่อนมันได้หรือเปล่า รู้สึกว่ามันไม่ไปวะ ไอ้ห่าเอ้ยไม่ขึ้นเลย กูว่าละ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ